สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระอินะคะ สระอิ สระอิ อ่านว่า อิ สระอิ อ่านว่า อิ การประสมสระอิ บอใบไม้ รวมกับสระอิ อ่านว่า บอ อิ บิ อ่านพร้อมกันนะคะ บอ อิ บิ ต่อไปนะคะ ตอเต่า สระอิ รวมกัน อ่านว่า ตอ อิ ติ ตอ อิ ติ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆฝึกพูดนะคะ ฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ ปา ปอปา นั่นเองนะคะ รวมกันกับสระอิ ปอปา สระอิ อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ปอ อี ปิ ปอ อี ปิ ต่อไปนะคะ ตัวต่อไปนะคะ วอแหวน สระอิ อ่านว่า วอ อิ วิ วอ อิ วิ ต่อไปนะคะ ลอลิง สระอิ อ่านว่า ลอ อิ ลิ ลอ อิ ลิ นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ จุฬานะคะ จุฬานะคะ จุฬาก็คือว่าวจุฬานั่นเองนะคะ ว่าวจุฬาก็คือจอจุฬา รวมกันกับสระอิ ลอจุฬาสระอิ อ่านว่า ลออิ ลิ ลออิ ลิ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาฝึกผสมคำที่เป็นสองพยางค์นะคะ รูปนี้คือไก่นะคะ ไก่ก็คือออกเสียงกอ รวมกันกับ อ่ะ ให้เด็กๆลองฝึกอ่านนะคะ อันนี้คือไก่นะคะ รวมกันกับสระอะ อ่านว่ากออะ กะนะคะ ทอทหาร รวมกันกับสระ รวมกันกับสระ มันจะใช้อันนี้ไม่ได้ โอเคเข้าใจละ ต่อไปนะคะ มอม้า บวกกับสระอะ อ่านว่า มออะ มะ มออะ มะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ลิง หรือลอลิงนั่นเองนะคะ ลอลิง บวกกับสระอิ ลอลิง สระอิ อ่านว่า ลออิ ลิ ลออิ ลิ สองคำรวมกันก็คือ มะลิ มะลิ คำต่อไปนะคะ เริ่มต้นด้วย กอไก่ บวกกับสระอะ อีกแล้วนะคะ กอไก่สระอะ อ่านว่า กออะกะ รวมกันกับปอปลา สระอิ ปอ อิ ปิ รวมกันนะคะ อ่านว่า กออะกะ ปออิ ปิ กะ ปิ กะปิ ก็คือรูปนี้นะคะ กะปิ ต่อไปนะคะ ก็เป็นบอใบไม้ สระ อิ บอ อิ บิ บอ อิ บิ ดอเด็ก ดอเด็กนะคะ รวมกับสระ อา อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ มีใครรู้บ้างเอ่ย อ่านว่า ดอ อา ดา รวมกันก็คือคำว่า บิดา นะคะ บิดาก็คือคุณพ่อนั่นเองนะคะ บิดา ส่วนคำต่อไปนะคะ วอแหวนสระ อิ อ่านว่า วอ อิ วิ นะคะ วอ อิ วิ นะคะ ไม่ใช่ วอ อิ วิ นะคะลูก วอ อิ วิ ทอธง บวกกับสระอี อ่านว่า ทอ อี ที ทอ อี ที รวมสองคำรวมกัน วอ อี วิ ทอ อี ที วิธี วิธีนะคะ คำต่อไปนะคะจะเป็นสามพยางค์นะคะ จะเป็นสามพยางค์อ่ะให้เด็กๆดู รูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปนี้นะคะ เด็กๆ รูปอะไรคะลูก รูปนานะคะ รูปนา นานะคะ อันนี้คือนา รวมกันกับ ลอจุฬา สระอี ลออี ลินะคะ ลออีลิ รวมกันกับกอไก่ สระอา อ่านว่าอะไรคะลูก ใช่แล้วค่ะ นออานา ลออีลิ กออากา นาฬิกานะคะ นาฬิกาเอาไว้บอกเวลานะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาอ่านทบทวนนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่า มออะมะ ลออีลิ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำที่สอง อ่านว่า กออะกะ ทออิทิ กะทิ ต่อไปนะคะคำที่สามนะคะ อ่านว่า บออิบิ ดออาดา บิดา ต่อไปค่ะ คำที่สี่นะคะ อ่านว่า กออะกะ ปออิปิ กะ ปิ นะคะ ต่อไปนะคะ คำว่า นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา ต่อไปนะคะคำสุดท้าย อ่านว่า วออิวิ ทออีที วิ ที เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆหาหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ พัฒนาภาษาไทยเล่มห้า แล้วเราก็จะมาโยงเส้นจากคู่ภาพกับคำกันนะคะ แล้วให้เด็กๆหัดอ่านคำที่ได้โยงนะคะ อ่าหน้าที่หนึ่ง ก็เป็นหน้าแปดนะคะ เด็กๆลองอ่านดูนะคะว่าคำที่อยู่ในหนังสือเนี่ยอ่านว่าอะไรนะคะ แล้วก็โยงไปหา รูปภาพนะคะ เด็กๆลองอ่านคำที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย กลออะกระ ทออะทะ กระทะ หนูก็โยงไปหารูปอะไรคะ รูปกระทะนะคะ แล้วหนูโยงเสร็จเรียบร้อย หนูก็เขียนชื่อ ชั้น ชั้นก็คืออสามทับหนึ่ง สามทับสอง สามทับสาม หนูอยู่ห้องใคร หนูก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็เป็นหน้าเก้า จะเป็นหน้าที่อยู่คู่กันนะคะ เหมือนเดิม หนูอ่านคำ อ่านตามตัวพยัญชนะเลยนะคะ พอ รอ อะ พระ สอ โอ งอ คอกะลัน สง พระสงฆ์นะคะ หนูก็โยงไปหาพระสงฆ์ หนูโยงเสร็จเรียบร้อยห้าคำนะคะ หนูก็เขียนชื่อ นามสกุล แล้วก็ชั้น เหมือนเดิมนะคะ พอหนูทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวพอถึงวันที่หนูมาโรงเรียน หนูก็นำมาส่งคุณครูนะคะ เหมือนเดิมเลย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่โรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ